สวัสดีสมาชิก Gu Bonsai ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Gu Bonsai Workshop นะครับ สำหรับวันนี้ Gu Bonsai Workshop นะครับ ผมจะมาเปลี่ยนกระถางให้กับต้นหมากเมเปิลนะครับ ต้นนี้นะฮะ ต้นหมากเมเปิลเนี่ยนะครับ ทำไมถึงเรียกหมากเมเปิล จริงๆผมเคยทำคลิปออกมาให้ดูหลายๆครั้งนะครับ ที่หยิบเอาต้นหมากเมเปิลมาทำเนี่ยก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ ขออธิบายอีกรอบหนึ่งให้กับท่านที่เพิ่งได้เข้าได้มีโอกาสเข้ามาดูคลิปแล้วกันนะครับ หมากเมเปิลเนี่ยจริงๆเขามีชื่ออยู่แล้วนะครับ ชื่อของเขาไม่ใช่หมากเมเปิลนะครับ เขาคือต้นคนทีเขมานะครับ คนทีเขมานะครับ ซึ่งเป็น สมุนไพรนะครับ เท่าที่ผมไปหาดูสรรพคุณเขาเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ น่าจะมี สี่สิบ กว่าสรรพคุณนะครับ ท่านลองไปหาข้อมูลกันดูได้นะครับ แต่ที่มาของคำว่าหมากเมเปิลเนี่ยมาจาก อาจารย์ท่านหนึ่งที่ท่านเล่นบอนไซแล้วท่านก็ เหมือนกับ ดู ลักษณะทางกายภาพของเขาว่ามันมีใบที่มันเหมือนใบเมเปิลนะฮะ นะครับ แล้วก็ มีลักษณะของ ลำต้นนะครับ เปลือก นะครับ กิ่งก้านต่างๆที่มันดูเหมือน ต้นหมากเล็กหมากน้อยนะครับ ผมให้ดูใกล้ๆนะฮะ เนี่ยฮะ ลักษณะของ กิ่งลักษณะของลำต้นเนี่ยเหมือนหมากเล็กหมากน้อยนะครับ ส่วนใบเนี่ยเหมือนเมเปิลนะครับ ก็เลยรวมกันเป็นหมากเมเปิลนะครับ ก็ใช้กันแพร่หลายในวงการบอนไซนะฮะ ซึ่งหมากเมเปิลเนี่ยก็ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับสำหรับผมแล้วนะครับเลี้ยงง่าย อ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้จะทำการเปลี่ยนกระถางนะครับ ก็จะมีกระถางใบนี้นะครับ ของกบกระถางจิ๋วนะฮะ เป็นกระถางดินเผานะครับ ข้อดีของกระถางดินเผาก็คือมันจะมีความเย็นนะครับ เวลาที่เรารดน้ำไปเนี่ยมันจะเย็นนะครับ กระถางเนี่ยก็ สามารถเข้าไปดูในเพจกบกระถางจิ๋วได้นะครับ อย่างใบนี้เนี่ยมันมีตำหนิ ผมก็เลยเอามาใช้นะครับ คือขามันแตกตรงเนี้ยมันไม่มันไม่เต็มนะครับ เหมือนกับตอนเผาแล้วมันไปติดกับพื้น แล้วพอยกขึ้นมาแล้วมันก็แตก หรือไม่อาจจะไปติดกับใบอื่นนะฮะ ก็เลยเอามาใช้ดีกว่า ไม่ไม่เอาไปขายให้กับ ลูกค้านะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวก่อนอื่นจะทำการเคลียร์เคลียร์กิ่งก่อนนะฮะ ตอนนี้กิ่งก้านมันดูแบบ ยัง รกรุงรังอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์กันก่อนนะฮะ ผมจะเริ่มเคลียร์จากด้านล่างนะครับ จะมีกิ่งด้านล่างนี้ขึ้นมาจากตรงโคนเลยนะครับ ก็ไม่เอาเราก็ตัดทิ้งไปนะครับ ทีนี้ก็ก็มาไล่ดูทีละด้านนะครับ ด้านนี้กิ่งไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนกับใบด้านบนเขาบังนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนยังไม่เคลียร์นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทีนี้มันจะมียอดอยู่สามยอดที่มัน โด่ขึ้นมามากกว่ายอดอื่นๆนะครับ เราจะเคลียร์ให้มันอยู่ในระดับเดียวกันนะครับ ผมเล็งแล้วก็ตัดเลยฮะ นี่ฮะ ก็จะเห็นว่าพอตัดไปปุ๊บเนี่ย ระดับมันจะอยู่ระดับเดียวกันกับ กับระดับเดิมนะครับ เนี่ยนะฮะ ระดับเดิมคือประมาณนี้นะครับ กิ่งนี้ล่ะ กิ่งนี้ก็ให้มันอยู่ในระดับเดียวกันนะครับ นี่ฮะ ฝั่งนี้นะครับ โอเค เริ่มเป็นรูปเป็นทรงแล้วนะครับ ตัดมาทางนี้บ้างนะฮะ ทางนี้จริงๆถ้าเราแบบจะดัดนะครับ เราก็ดัดออกมาแบบนี้นะฮะ ก็จะเห็นว่าพอดัดปุ๊บเนี่ย กิ่งมันจะถูกกดลงมาแล้วระดับมันจะเปลี่ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราลองจับลงมาก่อนแบบนี้แล้วเราค่อยตัดนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ โอเค มีอีกนิดนึงตรงนี้ เป็นไง ทรงเป็นไง ก็ได้อยู่นะครับ ก็เป็นไม้แบบ ฟอร์มเป็นธรรมชาติธรรมชาติไม่ได้แบบ ดัดตัดแต่งอะไรมากมายนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวจะยกขึ้นมาหรือดู ระบบรากเขาสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูรากเขาสักหน่อยหนึ่งนะฮะ นี่ ไม้ต้นนี้รากเดินดีมากนะครับ จะเห็นว่ารากเนี่ยเริ่มวิ่งมาชนขอบกระถางแล้วนะครับ เริ่มจะเต็มแล้วนะครับ ไปไหนไม่ได้แล้วนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยเพียบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาย่อใส่กระถางใบนี้ ดูจาก สัดส่วนตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ เนี่ยนะฮะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่ะ เทียบให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนรากที่เราต้องตัดเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวดูจังหวะการเขี่ยรากของผมนิดนึงแล้วกัน เผื่อทุกท่านจะเอาไปลองทำตามกันดูนะครับ ก่อนอื่นจะเขี่ยหน้าดินออกก่อนนะครับ หน้าดินนี่ไม่ใช่ว่าแบบเราเห็นว่ามันสวยแล้วเราจะปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าหน้าดินเนี่ยควรจะเป็นส่วนที่เอาออก เอาเอาส่วนด้านหน้าออกบ้างนะครับ เพราะว่า ส่วนด้านหน้าเป็นส่วนที่มันโดนแดด โดนน้ำ โดน ทำให้ บางทีเนี่ยมันเกาะกันเป็นก้อนนะครับ แล้วทำให้น้ำเนี่ยมันไม่สามารถซึมลงไปได้ เพราะฉะนั้น เราต้องหมั่น เอาหน้าดินออกนะครับ ค่อยๆปาดออก นะฮะ คือก็ไม่ต้องเอาลงไปลึกมากนะครับ เหมือนทำให้ดินมันโปร่ง หน้าดินมันโปร่งขึ้น เวลาเรารดน้ำจะได้ลดลงได้ง่ายนะฮะ เป็นหลักการง่ายๆในการปลูกต้นไม้นะครับ ก็คือแบบ หมั่นพรวนดินนะฮะ โอเค รู้สึกมีจะมีสันราก อัน รอบไหม มีส่วนนูนๆของสันรากให้เห็นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเขี่ยก่อนแล้วกัน โอเค หลังจากเคลียร์หน้าดินออกแล้วนะครับ เราก็มาเคลียร์ด้านล่างนะครับ ผมจะไม่เขี่ยหน้าดินลงมาจนหมดนะครับ ก็จะมา รื้อด้านล่างนะครับ ก็ใช้ ตัวนี้ค่อยๆเขี่ยนะฮะ คือด้านล่างนี้ผมรองด้วยกาบมะพร้าวสับนะครับ เพื่อไม่ให้ดินมันไหลออกจากรูก้นกระถางก็เลยใช้กาบมะพร้าวสับมาลอง อีกอย่างหนึ่งมันก็สามารถที่จะ เก็บความชื้นไว้ได้นานด้วยนะฮะ เผื่อว่าแบบเราไม่ได้รดน้ำบ่อยอะไรเงี้ยนะฮะ ก็เขี่ยไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวรากขาดก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า รากเรายังมีเยอะอยู่นะฮะ แต่เตือนไว้ก่อนว่าวิธีนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ริดใบออกก่อนเนี่ย ถ้าเราตัดรากออกไปเยอะใบมันอาจจะมีเหี่ยวบ้างนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ถ้าใบไหนเหี่ยวหรือแห้งไปเราก็ตัดทิ้งออกไปแล้วเดี๋ยวมันก็แตกใหม่นะครับ นี่นะฮะ ก็จะค่อยๆเขี่ยรากออกมาแบบนี้นะครับ เขี่ยให้มันสามารถลงไปในกระถางที่เราเตรียมเอาไว้ได้นะฮะ นี่ก็อยากจะยังไม่ลงไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมทำการเขี่ยให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับทำการตัดรากเรียบร้อยนะครับ เหลือประมาณนี้นะฮะ รากฝอยเยอะมากนะครับ กิ่งชำได้รากฝอยเยอะขนาดนี้นี่ถือว่าแบบ โอเคมากๆเลยนะฮะ แล้วเมื่อกี้ลองวางดูในกระถางก็ดูน่ารักดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเตรียมกระถางกันก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการเตรียมกระถางนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูกันนิดนึงแล้วกัน นี่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะมีตะข่ายรองก้นกระถางนะครับ นี่นะฮะ เสร็จแล้วก็จะมีตัวสำหรับยึดต้นไม้กับให้ติดกับกระถางเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะใช้ หินภูเขาไฟนะครับ รองก้นไปบางๆแบบนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเอาต้นไม้มาวางดูนะฮะ อาจจะกดเข้าลงนิดนึงได้นะครับ เดี๋ยวรากที่โผล่ๆพวกนี้ไม่เป็นไรเราสามารถเล็มออกได้นะฮะ โอเคทีนี้ก็ทำการล็อกต้นไม้ให้ติดกับกระถางนะครับ ปกติแล้วผมจะล็อกไปด้านหลังนะครับอันนี้เป็นด้านหลังอันนี้เป็นด้านหน้านะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพรวมกันนิดหนึ่งนี่นะครับหน้าไม้จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลัง จะเป็นแบบนี้ นะครับ โอเค วิธีล็อกก็ดึงนิดนึงนะครับแล้วก็มา มัดไว้ก่อนสักสองรอบนะครับ นี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ถ้าปลายมันยาว ตรง ที่เป็นลวดเส้นลวดตรงนี้นะครับตรงนี้ ถ้ามันยาวไปเราใช้กรรไกรตัดออกได้นะครับแต่ถ้ามันสั้นแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องตัดนะครับเสร็จแล้วเราก็ใช้คีมนะครับ ดึงแล้วก็หมุนนะครับ เพื่อให้ มันล็อกติดกับกระถางนะครับนี่ ผมทำแบบนี้กับต้นไม้ ทุกต้นที่ผมปลูกนะครับ เพื่อที่จะให้ไม้เนี่ยมัน เขาอยู่กับกระถางใบนี้อย่างมั่นคงนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีลมมีฝนมายังไงหรือเรารดน้ำแบบ ใช้ ที่เป็น ตัว shower รดยังไงมันก็ยังสามารถที่จะ ไม่ขยับเขยื้อนไปไหนนะครับรากเขาก็จะแข็งแรงนะฮะ ฉะนั้นเราพิถีพิถันตั้งแต่แรกดีกว่านะครับ โอเค เสร็จแล้วก็จะเล็มรากพวกนี้ออกก่อนแล้วก็ใส่ดินเข้าไปนะฮะ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับก็ใส่ดินเข้าไปนะครับแล้วก็ ผมจะโรยปิดหน้าด้วยอะคาดามะนะครับเพื่อเวลาเรารดน้ำเราจะได้รู้ว่าอ๋อไม้ยังมีความชื้นอยู่นะครับหรือ มันแห้งแล้วนะครับถ้ามันสีมันจะแตกต่างกันชัดเจนนะครับถ้าท่านลองซื้อมาโรยหน้ากระถางท่านดูท่านจะทราบนะครับ เดี๋ยวพอตอนท้ายคลิปเนี่ยผมจะลองรดน้ำให้ดูแล้วอยากให้ท่านดูว่าสีมันจะเปลี่ยนไปตอนนี้ยังไม่ได้รดน้ำนะครับอันนี้คือแห้งนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่สีเป็นแบบนี้ท่านสามารถรดน้ำได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันยังมีสีน้ำตาลอยู่เนี่ยท่านอาจจะเว้นไว้ก่อนนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับต้นนี้ก็ดูดีขึ้นมา ทีทันทีเลยนะครับในการเปลี่ยน กระถางนะครับ นี่ก็เป็นหมากเมเปิลกิ่งชำนะครับที่เอามาเวิร์กช็อปกันให้ดูนะครับเพราะว่าวันนี้ถึงคิวที่เขาจะต้องเปลี่ยนกระถางอยู่แล้วก็เลยโอเคมาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันดีกว่านะครับ โอเคฮะสำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าท่านมี ข้อสงสัยอะไรก็เหมือนเดิมนะครับสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกันได้ใน เพจ Gu Bonsai ก็ได้นะครับหรือจะคุยกันในคอมเมนต์ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ Gu Bonsai Workshop นะครับก็คงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนกับ ต้นหมากเมเปิลต้นนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ